สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับอะไรไหนวะ บรรยากาศ ตอนเช้าหกโมงเช้านะครับ ใจเย็นๆเด้ออ้ายเด้อว่าไปก่อนนักเด้อ รอเมนุ่มอยู่หน่วยสองทายถาแล้วหน่วยสามกำลังถูกเก็บเปอยู่พี่น้อง
โอ้ยหนักโพด
ทราบก็มือก็ อันก็เนี่ยก่อน
ฮะ
ทราบก็มูซุมือครับพี่น้อง
ใคร
ฉันนี่แหละ
อุ้ยแรงอยู่นะ
แม่เนี่ยลูกเขาไปฮอดประเทศไทยไปฮอดไปฮอดประเทศได้แล้ว
เปล่าแล้วพี่น้องข่อยเฮ็ดบาปแล้วบ่
ไม่โยกเราจะพาไปเก็บของอันนี้ยกยกอาจจะไม่จะไม่เลี้ยงข้าวเลยไม่เลี้ยงเหล้านะจ๊ะ
อันนี้เป็น
ยืนหนึ่ง ยืนหนึ่งแม่นเขา ได้ไปรอข้างนอกตรงนี้เด้อย่านย่านริย่านนั่น ไปไซไปไซ รถน้องมานะมันบ่น่ะน่ะ
น้ำแดง
อันน้ำแดง
เดี๋ยวนี้จะอีพดไปจัดกลางเต็นท์อยู่นู่น ในลืบนู่นเลย
ได้อยู่ใกล้ๆอยู่ตุ้มเจ้าก็ไปอยู่ฟองหุ่นบ่
ฉันอยู่ข้างเวทีฉันก็ได้จะไปกลางนั่นแหละ
มื้อนี้เอาติดกันเด้อเพราะเขามีธุระนำลาว บ่เฮ็ดงานจักมื้อแล้ว
เขาย้ายหนี
งานก็บ่เฮ็ดให้
เขาย้ายหนีมา
พี่น้องมึงไอ้โชคแล้วว่าทายผมแล้วดิ ไอ้โชค บ่ทายแล้วแม่นบ่มื้อนี้ บ่ทันว่างเพิ่นว่า
เอาสคริปต์ให้ก่อน
น้ำแดงสอง เร็วๆจะไปแล้วนี่
สร้างอ้ายบ่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กดดันค่ะเพราะเราเก็บขยะอยู่เมื่อกี้นี่ แบบรวดเร็ว
เสียงพิณเสียงแคนยังกล่อมดินแดนสกลนครเป็นตาอ่อนซ้อนสกลนครหลากหลาย
รถจอดทางไหน
อันนี้รถน้องมานะ
พี่นึกว่ามีทางพุ่น
เอาน้อง แม่นรถมานะบ่น่ะ
แม่นแม่น พี่เลี้ยวไปพี่เห็นคันนั้นจะได้พี่นึกว่ามันพุ่น
<laughs> หันหลังทางน้ำตากันไปบอกยาก่อน คุณย่าตื่นแล้วเหรอครับ เดี๋ยวผมเดินทางไปงานรอนะครับ เนี่ยเอาพี่โอ้เห็นตาโฟม
เอาเห็นไหม
คุณย่าบอกว่าช่วงนี้น้องมานะคือบ่ได้ค่อยเหมาน้ำเนาะเดี๋ยวให้ได้คุณทรัพย์เข้ามาก็ได้ครับคุณย่าผมจะมาเหมาเลยนี่
เขาจะมาในเย็นนี้บ่
ผมเหมาเย็นนี้ใช่ไหมครับคุณย่า standby แล้วใช่ไหมครับ ได้เลย
โอ้ยอยากอีทอาหารอ่ะโอ้ยอยากอีทน้ำ
จ้า
เนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหกโมงเช้าเก่าในรายการกราบมาด่าผู้เป็นแม่เจ็ดโมงเช้าโอ้บ่ละ
แป๊บนึงเด้อค่ะ
ทำไมอ่ะ
ฝากถ่ายคลิปนะ
ฝากจังไหนเขาถืออันนี้อยู่ไก่ย่างไปนะมาจังมาทายพี่ยืนถ่าตรงนี้
บอกเขาจะไปเฮ็ดเวรแล้วไปกวาดขยะ
เออเบิ่งมึงสิไปเบิ่งเฮ็ดเวียนนี่
ไปเอาไม้กวาดก่อน
ให้ทายเนี่ย
อ่ะฝากเนี่ยไปเอาไม้กวาดก่อนเอานี่
อ้ายเหรอ
ทำไมไม่ได้กินอีกซ้ำโมไม่มือถือ
โอ้ยกินน้ำเย็นๆก่อนนะขออนุญาตกินน้ำเย็นๆในเด้อครับเด้อฮะเดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวเอาไปต้มก่อนให้มันเซาเย็นเนาะแล้วจังกินเนาะ
กินอะไรมานี่
แต่ละรถที่ใส่
เอาใส่กระเป๋าให้เนี่ยบ่อยากถือมันบ่สุภาพเรียบร้อยใส่กระเป๋าเออนี่
ไปลองเหยียบดินคือว่าสิจม
เป็นหยัง
มันนิ่มๆยืนข้างนอก
ไปห่อหยังของเขามาอีกเนาะโอ้ <laughs> นึกว่าไปห่ออันได้กินบ้านเจ้าภาพคือหมู่บ้านนี่ดิเนี่ยโอ้ยแม่เพิ่นถ่ายคลิปแล้วเดี๋ยวแม่นบ่แม่แม่ให้ภาพซอยบ่ <laughs> โอ้ย
โอ้ก็เลยได้เป็นแอดมินของพี่กาบ่นี่
ไผ
นี่เด้ช่องพี่กานี่
อัน
สงสัยต้องไปคิดค่า
สาขาหนึ่งสาขาสองสาขาสาม
เออก็เลยต้องไปคิดค่าอันอันนี้น้องพี่กาเลยได้นี่
สี่ห้าหก อุ้ยแสงถึกแสงมันนี่ไหม
งาม
สวยแฮง
เอาเหมือนแล้วน้องมานะคือแต่งหน้าฉ่ำแต่ว่าอยากลองให้สั่งมาแต่งหน้าให้อยู่ได้แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบใดอะ
อย่าว่าคือผู้เจ้าของแต่งเพื่อแต่งก็บ่คือผู้เจ้าของแต่งเองดอก
มันบ่
อีหลีมันสิบ่ชินผู้เจ้าของ มันก็สวยอยู่แต่ว่า
อยากเขาแต่งหน้าให้หน้าแหล่นะไหม
ฮะ
บ่ดอกเขาไปซักแต่งหน้าเขาก็ต้องมีอันอันนี้ล่ะของเขาละเนาะ
แม่นแต่มันก็สิชินนั่น
แบบนี้ฮะ
ชินกับมือผู้เจ้าของไง
ยูทูบเบอร์นะ
อู้ชื่อซองอะไรได้นี่พี่น้อง
ไม่ใช่พระเอกโชค
พระเอกโชว์แห่งเมือง
คือกวดขยะอยู่พี่น้อง
อุบล
อันเหนือจะใส่
แต่ซ้อนกวดหลังเวทีเพราะว่าซ้อนรับจ้างกางเต็นท์
เอาไอ้ ไล่แคทล่ะ
อุ้ยแสงก็ถึกหนาครับเธอนี่อุ้ยแหล่เลย
อุ้ยแสงสวยปะคะเลย
เนาะ
อืม
พี่น้องมึงดูอุ้ยโอ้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 ยโอ้
โอ้ย
เอาละว่าบุญเอ๋ยบุญศรัทธาเพิ่นเคยสร้างผลบุญให้โยซอย
ใจนี่ติเอานี่
แล้วก็ประสงค์ให้
ท่านนี่ติ
เป็นหยังต้องว่ากันซีเนา นำเขากำลังล้ำให้พี่น้องอยู่กำลังล้ำอวยว่าให้พี่น้องอยู่มี
เอาซะนะเอาขึ้นมา
<laughs> มันบ่ได้ฟิวแล้ว
โอ้เขาก็ยันว่าเป็นรถมานะเนาะ
รถน้องมานา
พี่เช
ทำงานทำการนะแม่ทำงานทำการนะแม่
อ้าว
รถน้องมานาต้องสะอาดตลอดเวลา
ขอดูหน้าปกหน่อย
ไปยังนิมฟี่ไป
ขอดูหน้าปกหน่อยหนึ่งสองโอเค
บ๊ายบายนะครับพี่น้องสวัสดีค่ะ
ไปขึ้นรถไป
ท้ายคลิปนี้ครับฝากไปถึงบรรดาแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับกับลำเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทงลำเพลินเจริญใจครับจากวันที่
สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าค่ะ
สิบสองมือรวดเลยครับสิบสองมือผ่านงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับนี่ก็คือลำเพลินออนไลน์ครับศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรครับกสิมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับคุณลำยองหนองหินฮาวแล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์แล้วก็คุณพชิหนองหินฮาวแล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์แล้วก็ไอแม่นมณีวันครับศิลปินห้าคนครับพี่น้องครับเริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับมวนแท้แน่นอนกับเพลงใหม่อุ้งอิงพร้อมครับผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของหลาค่ะกับผลงานเพลงเอิ้นฮักนางเอกหน่อยค่ะ ปรับสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ครับเพลงไปวันที่สิบแปดเก้าโมงเช้าครับแล้วก็มือออนไลน์กับวันที่สิบแปดเริ่มมือแรกเลยครับแล้วก็ว่าสิบเอ็ดเพลงนุ่มโจครับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับวันที่ยี่สิบสี่เก้าโมงเช้าครับแต่ว่าพี่น้องเขากุ้มไปว่ามือนั้นสีลองเพลงใหม่โชว์ใหม่เริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าศิลปินห้าคนพี่น้องครับรีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยเขากลุ่มได้เลยขอแรงสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะลากาขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ติดตามผลงานเพลงใหม่หลานในเด้อจ้าลากาอย่าลืมเขากลุ่มค่ะ พี่น้องวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ สิบสอง วันค่ะ ศิลปินมากมายเนาะค่ะเนาะกับบัตรราคา
จาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาท เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้อง เขากลุ่มปิดด้วยกันเหมาไปเลยครับเหมาเหมาสุดคุ้มครับ แล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมือต่อมือบ่ครับ มีลิงก์แบบเคยซื้อแบบว่าสามมือต่อลิงก์หนึ่งมีครับ วันต่อวันก็คือ หนึ่งร้อยเก้า บาท เพราะเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญ แล้วก็ครับมือต่อมือคือหนึ่งร้อยเก้า บาท แล้วก็ มือไอ้หนึ่งลิงก์สามมือครับสามมือก็จะมีศิลปิน แต่ละสามวันหรือแต่ละหนึ่งลิงก์นะครับอ่าก็จะมีศิลปินนะครับ ฉะนั้นคือสามมือในหนึ่งลิงก์ในราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ สองร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าสันมือต่อมือ หนึ่งร้อยเก้า บาท แต่ว่าเหมาไปเลยครับ สุดคุ้มจาก หนึ่งร้อย เอ้ยจาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาท เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจแอดมินรอครับ ไปแล้วครับ สวัสดีสวัสดีครับพอกันในกลุ่มปิดครับ